อ้าว สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้จะมาเปิดกล่องเจ้า elephant นะครับ เป็นเจ้าช้าง ก็แบบนี้เลยไม่มีอะไรเปิดไฟตรงนี้ มีไฟ ช้างชนถอย เหมือนจะหมดแรงอ่ะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ นี่ตอนนี้เจ้า penguin เฮ้ย เฮ้ย ดังเฟี้ยว อันนี้ก็ cow วัว อันนี้ก็ pikachu เป็นหมาใช่ไหมเนี่ย หรือเป็นกระรอก หรือเป็นกระต่าย นี่ดักสุนัข ตัวนี้พังแล้วนะครับ สุนัขพัง ตัวนี้เต่าทอง ladybug เนี่ยพริกหมู โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย